สวัสดีครับพบกับรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัยครับในวิชาสังคมศึกษาและนี่คือโค้งสุดท้ายแล้วของการตะลุยโจทย์ครับนี่คือเทปสุดท้ายแล้วนะครับมาดูซิว่าโจทย์ที่เราทำมาทำได้ไหมเนาะต่อเลยจากครั้งที่แล้วตะกี้ข้อ 17นะสัปดาห์แล้วข้อ 17อันนี้18แล้วฮะ18มาลุยกัน18ครับการใช้หลักการใดที่ทำให้ รัฐสามารถดำเนินการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนแก่พลเมืองได้ keyword คือคำนี้ สิทธิมนุษยชนสิทธิมนุษยชนก็คือความเท่าเทียมอ่ะมันคือความเท่าเทียมมันคือการเคารพว่าทุกคนเนี่ยมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นี่คือ keyword นั่นแปลว่าเราก็ต้องไม่ควรถูกเลือกปฏิบัติถูกบูลลี่ถูกกดต่ำด้อยค่าต่ำลงถูกไหม keyword ที่แปลว่าตรงๆเป๊ะๆคือตัวนี้เองเสมอภาคเพราะว่าเสมอภาคแปลว่าเท่าเทียมนะฮะเหตุผลอันนี้ไม่ใช่มันคือการมีเหตุผลไม่ตรงกับโจทย์นิติธรรมแปลว่าใช้กฎหมายเป็นหลักในการปกครองซึ่งโจทย์ข้อนี้ไม่ได้พูดเรื่องกฎหมายนะครับ ส่วนสิทธิเสรีภาพนี่แปลว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับจะไม่ได้ตรงกับคำว่าเท่าเทียม โอเคข้อที่19ครับมาข้อใดแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงทางสังคม ที่เป็นผลมาจากโลกดิจิตอล จากเทคโนโลยีดิจิตอลโอเคนะ มาดูดีกว่าข้อ 1 คนไทยหันมาบริโภคจับจ่ายซื้อของผ่านออนไลน์มากขึ้นเพราะว่าสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดครูเชื่อว่าบางคนโดนหลอกนะเนี่ยบอกว่าซื้อของออนไลน์นี่ไงอาจารย์เพราะว่าโลกดิจิตอลมันมีการออนไลน์แอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเงินใช่ไหมแบบสแกนปุ๊บๆก็ได้ใช่ไหมแต่โจทย์อุตสาห์บอกให้ชัดว่าโจทย์อุตสาห์ใช้ประโยคนี้ชัดๆเลยอะแสดงว่านี่มันไม่ได้เกิดนี่มันเกิดจากโรคระบาดอะโอเคเป้ามันเลยจำเป็นน่ะที่เราต้องพยายามใช้ออนไลน์มากขึ้น หันข้อหนึ่งเนี่ยมันดิ้นได้นะอาจจะไม่ได้เป็นดิจิตอลโดยตรงเพราะว่าโจทย์อุตสาห์ใบ้มาขนาดนี้แล้วตัดหนึ่งทิ้ง2การอยู่ร่วมกันของคู่รักชาวไทยก่อนการจัดพิธีการแต่งงานและจดทะเบียนสมรส มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นอันนี้มันเกิดขึ้นจากการรับวัฒนธรรมภายนอก จากรับวัฒนธรรมสากล ที่เขาไม่ได้ ซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วก็อันตัด2ไปเลยตัด1ตัด2ข้อ3ครับการซื้อลูกชิ้นยืนกินของเหล่าแฟนคลับจากกระแสลลิสามโนบาลที่ให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์ว่าลูกชิ้นยืนกินอร่อยจังอะไรเงี้ยข้อ3นี้ก็มันเป็นผลจากแฟชั่นจากบุคคลสำคัญใช่ไหมมันไม่ได้จากแฟชั่นจากบุคคลสำคัญจากเน็ตไอดอลใช่ไหมตัดทิ้ง เหลือ4กับ5จริงๆอย่าคิดเยอะนะเอาคิดเท่าที่โจทย์ให้มามันเขียนคำอะไรมาก็คิดตามนั้นอย่างข้อ4การลดลงของจำนวนสาขาย่อยธนาคารด้วยการถูกแทนที่จากแอปพลิเคชันมันก็คือดิจิตอลไง ใช่ไหมตรงๆเลยเป๊ะๆเลยเขาอุตส่าห์ใส่ keyword ชัดๆแล้วนะข้อนี้ตอบข้อที่4เองครับส่วนข้อที่5การเพิ่มจำนวนผู้ได้รับวัคซีนจากการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของรัฐอันนี้มันจากการ PR นะ ผ่านตอบข้อที่4นะครับตรงสุดข้อที่20มาข้อ20ชึบ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับโครงสร้างอำนาจที่แท้จริงของคอมมิวนิสต์มาข้อ1ตัดทิ้งอำนาจทางการเมืองเป็นของพลเมือง <laughs> ไม่ใช่นี่มันต้องเป็นประชาธิปไตยแล้วใช่ไหมถึงประโยคหลังยึดความเสมอภาคจะเป็นหัวใจคอมมิวนิสต์ก็ตามแต่ว่ายังไม่ตรงเป๊ะนะครับแล้วก็ตัดข้อที่2เลยกลุ่มคนที่มีอำนาจทางการเมืองคือชนชั้นกรรมชีพ ซึ่งเป็นอดีตกลุ่มผู้ริเริ่มการปฏิวัติทางการเมือง ไม่ใช่นะ คนที่มีอำนาจก็ต้องเป็นผู้นำนั่นแหละผู้นำพรรคคอมมิวนิสต์นี่แหละฮะแต่ว่าชนชั้นกรรมชีพนี้ไม่ได้แปลว่าคนกลุ่มนี้ไปขึ้นมามีอำนาจนะ แล้วก็ ข้อที่3อำนาจสูงสุดอยู่ที่พรรคคอมมิวนิสต์อันนี้ใช่ เห็นมันย้อนแย้งกับข้อที่2ใช่ไหมข้อนี้ตอบข้อที่3เลยมาดูข้อ4ซิ4เป็นตรงไหนการสืบทอดอำนาจทางการเมืองอยู่ในกลุ่มชั้นผู้นำนักการเมืองและกลุ่มทุน ตัดตรงนี้กลุ่มทุน มันจะกลายเป็นฟาสซิสต์ไปแล้วถ้ากลุ่มทุนนะฮะส่วนข้อที่5การปกครองด้วยพรรคการเมืองพรรคเดียวที่มาจากการแข่งขัน จากการเลือกตั้งจากพรรคคอมมิวนิสต์ต่างๆภายในรัฐมันไม่ได้เกิดจากการเลือกตั้งของพรรคต่างๆในรัฐนะครับอันนี้ตัดทิ้งไปเลยตอบข้อ3นั่นเองครับ ข้อ21ครับ โจทย์อัปเดตมากในระยะที่มีการคลายล็อกดาวน์หรือผ่อนมาตรการของภาครัฐในเรื่องสถานการณ์แพร่ระบาดโดยรัฐบาลออกนโยบายเราเที่ยวด้วยกันโอเคเรามาเที่ยวด้วยกันมากขึ้นใช่ไหมส่งเสริมให้คนออกมาเที่ยวจะได้เอาเงินมาใช้เนาะกลับพบว่าเหตุใดทำให้ห้องราคาห้องพักเนี่ยแพงขึ้น ทำไมราคาห้องพักแพงขึ้นล่ะเพราะอะไรนะจริงๆข้อนี้หนูไม่ต้องคิดเยอะเลยนะ ของมันแพงขึ้นเพราะอะไรถ้าเราเรียนมาของแพงขึ้นเพราะว่าคนอยากซื้อมากกว่าอยากขายถูกไหมแล้วของมันก็เลยขาดตลาดราคาก็เลยเป็นไง ราคาก็เลยแพงแสดงว่าตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่คนน่ะแห่ออกมาเที่ยวแล้วก็มาแย่งห้องพักกันไงทุกคนแล้วห้องพักมันไม่พอถูกไหมห้องพักก็เลยราคาเป็นไงแพงขึ้นนั่นเองนี่ถ้าว่าดูจากโจทย์เนี่ยเห็นแล้วเจอปั๊บเลยตอบข้อหนึ่งเพราะมันเกิดอุปสงค์ส่วนเกินแปลว่า demand เยอะเกินเห็นไหมเยอะเกินจนเกิดภาวะของขาดตลาดมันตรงกับ keyword เป๊ะโอเคไหมฮะข้อ2ก็บอกว่าต้นทุนเนี่ยปรับตัวลดลง ต้นทุนเนี่ยอาจจะไม่ปรับตัวลดลงก็ได้นะต้นทุนเผื่ออาจจะแพงขึ้นก็ได้นะตัดทิ้งแล้วก็ข้อ3เนี่ยจำนวนห้องพักล้นตลาดถ้าล้นตลาดเนี่ยมันต้องราคาลดลงสิถูกไหม มันไม่ตรงกับโจทย์แล้วตัดทิ้งเลยนะฮะ4อุปสงค์ว่าเท่ากับ0แต่อุปทานน้อยลงอันนี้ไม่ใช่แล้ว ตัดทิ้งนะครับเป็นไปไม่ได้แล้วก็ อุปทานส่วนเกินและอุปสงค์ส่วนเกินมันจะไม่เกิดขึ้นพร้อมกันนะอันนี้ไม่ได้เข้าไปอีกเลยยังไงข้อหนึ่งก็จะตรงกับโจทย์สุดแล้วนะครับต่อมาข้อ22มาข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับความหมายอุปสงค์อ้าวนิยามอุปสงค์แปลว่า อยากซื้อถูกไหมแล้วก็ต้องเป็นไงด้วยมีอำนาจในการซื้อด้วย มีอำนาจในการซื้อด้วยแปลว่าอะไรแปลว่าต้องซื้อได้อะเธอถ้าเกิดว่าแค่แบบอยากได้แล้วก็ยืนแบบลุ้นๆอยู่หน้าตู้กระจกแล้วก็ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ยืนร้องไห้นี่ไม่ถือว่าเกิดอุปสงค์นะเธอต้องมีอำนาจในการซื้อจะซื้อเงินสดเงินผ่อนเงินดาวยืมพ่อยืมแม่ยืมเพื่อนได้หมดแต่ต้องซื้อโอเคไหม ข้อหนึ่งเนี่ยไม่ซื้ออะยังไม่ซื้อเลยอะ ต้องการแต่ว่าโควิดระบาดก็เลยไม่ไปอะยังไม่ซื้อนี่ใช่ไหมข้อ2จะใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อดังอยากได้แต่ว่ารุ่นเก่ายังใช้ได้อยู่ก็ยังไม่ซื้อนี่นาใช่ไหม ข้อที่5วางแผนจะซื้อเงินดิจิตอลแต่เงินสดไม่พอก็เลยรอเอารอก็ยังไม่ซื้อเห็นไหมข้อสอบภาษาไทยมากๆข้อที่4เขียวกดจองกลุ่มสุ่ม รักหนึ่งนะฮะในเพจแล้วก็แต่ไม่ได้ชำระเงินก็แปลว่ายังไม่ซื้อไหมทุกคนตอบข้อที่3มันเองครับนี่ไงซื้อแล้วเห็นไหมซื้อแล้วโดยกู้เงินไม่สนแหละว่าจะซื้อยังไงแต่ซื้อแล้วนะก็ถือว่าเกิดแล้วนะตอบข้อที่3ครับ23ครับเมื่อราคายางพาราตก รัฐบาลจึงเสนอให้แปรรูป อย่าง คนคิดก่อน ราคายางตกเนี่ยรัฐบาลต้องเข้ามาแปรรูปเนี่ยแปลว่ารัฐบาลกำลังช่วยใคร ช่วย คนซื้อและคนขายช่วยคนขายยางนะเนี่ยใช่ไหม ช่วยคนขายยางเพราะว่าพอราคาตกแล้วเนี่ยคนขายยางก็จะไม่ได้กำไรแล้วเขาก็จะไม่ขายถูกไหมฮะดังนั้นเขาก็เลยช่วยด้วยการให้มีการแปรรูปยางเพื่อให้ราคายางมันแพงขึ้น แสดงว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการช่วยคนขายเรียนแล้วมีผลต่อการเลื่อนเส้นอะไร โจทย์ข้อนี้กำลังพูดถึงผู้ซื้อหรือผู้ขายครับคำตอบคือพูดถึงผู้ขายแสดงว่าถ้าพูดถึงผู้ขายอ่ะแสดงว่ามันก็จะมีผลต่อ supply ถูกไหมมีผลต่อ supply ต้องเลื่อน supply แล้วแหละต้องเลื่อน supply ว่าเคสนี้เนี่ยทำให้คนอยากขายยางมากขึ้นไม่ได้เกิดจากราคายางมันแพงขึ้นตั้งแต่แรกแต่เกิดจากการแปรรูปยางนะมันเกิดจาก factor คือรัฐบาลเข้ามาแทรกแซงก็เลยอยากขายยางมากขึ้นดังนั้นเกิดจากปัจจัยอื่นๆที่ไม่ใช่ราคายางเพิ่มด้วยตัวมันเองต้องเลื่อนเส้นเลื่อนอะไรเลื่อนอุปทานครับเพราะกำลังพูดถึงคนขายยางตัด1ตัด2ตัด5ทิ้งโอเคเปล่าคราวนี้อุปทานยางเนี่ย คนพอเขาแปรรูปยางพาราเนี่ยทำให้ยางแพงขึ้นใช่ไหม อยากขายมาละคราวนี้คนขายก็จะอยากขายยางมากขึ้นใช่ไหมเรียนแล้วเวลาเลื่อนเส้นเลื่อนมาทางไหนฮะอยากขายยางมากขึ้นก็ต้องเลื่อนไปทางขวาครับข้อนี้ต้องตอบข้อที่4เลื่อนอุปทานไปทางขวาเราจะไม่เลื่อนซ้ายเพราะถ้าเลื่อนซ้ายไปหาเลข0เลื่อนซ้ายแปลว่าลดลงนะเลื่อนขวาแปลว่ามากขึ้น24ครับข้อใดเป็นนโยบายการเงินที่รัฐบาลสามารถนำมาใช้เพื่อเพิ่มลดปริมาณเงินได้ข้อนี้เขาไม่ได้ถามว่าข้อใดเพิ่มหรือลดปริมาณเงินนะเขาน่าจะเช็คหนูว่าข้อใดเป็นนโยบายการเงิน แปลว่า อะไรแปลว่าถ้าเป็นนโยบายการเงินคนประกาศต้องเป็นแบงก์ชาติใช่ไหมมันจะตรงข้ามกับนโยบายการคลังถ้านโยบายการคลังเนี่ยคนประกาศคือรัฐบาลอ่ะเรามาตัดช้อยกันดีกว่าตัดภาษีนี่รัฐบาลทำการคลังเห็นไหมตัดรายจ่ายของรัฐบาลตัดทิ้งเลยใช่ไหมกู้ยืมเงินของรัฐบาลคือถ้ารัฐบาลทำอ่ะ การคลังหมดเลยนะ เหลือ2กับ5ระวังโดนหลอกพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรของรัฐบาลมันชื่อพันธบัตรรัฐบาลก็จริงแต่คนทำพันธบัตรเนี่ย คนที่ทำเรื่องนี้คือแบงก์ชาตินะทุกคนระวังโดนหลอกอันข้อนี้เนี่ยเห็นไงว่าของรัฐบาล โดนหลอกนะเห็นคำว่าของรัฐบาลไม่ได้เป็นรัฐบาลทำนะ แบงก์ชาติทำมันข้อนี้ตอบข้อที่2ข้อที่2ถือเป็นนโยบายการเงินครับ โอเค25เลยมาการที่ประเทศไทยเข้าร่วมการค้า FTA หรือว่า Free Trade Area ใช่ไหม Free Trade Area หรือการค้าเสรีก็คือลดการจ่ายภาษีหรือเก็บภาษีให้น้อยลงนะรวมถึงการเงินด้วยนะเสรีทั้งการค้า1แล้วก็การเงิน2ทำให้ไทยต้องเจอปัญหาอะไร เปิดเสรีทำให้เจอปัญหาอะไร เงินเก็บของชาติหายไป มันไม่จำเป็นไหมอ่ะเงินเก็บของชาติบางทีมันก็ขึ้นลงได้นะมันไม่ได้เกิดจากการเปิดค้าเสรีนะไม่จำเป็นเสมอไปตัดทิ้งใช่ไหมแล้วก็ ขาดแคลนแรงงานต่างด้าวถ้าเปิดเสรีครูว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาจะเข้ามาหาเรามากขึ้นเผลอๆเขาก็เข้ามาเต็มที่เลยนะอาจจะล้นโอเคเปล่าตัดทิ้ง แล้วก็การปรับตัวของกำแพงภาษี นักเรียนครับกำแพงภาษีเนี่ยเป็นนโยบายกีดกันการค้า ถ้าเรายังทำกำแพงภาษีอย่างนี้อยู่กับประเทศอื่นนะแสดงว่าเนี่ยเราไม่ได้ค้าเสรีนะนี่คือตรงข้ามกันเลยนะตัด5ทิ้งเลย โอเคเหลือ2กับ3ข้อ3การเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินของการคลังของรัฐอันนี้มันหมายถึงรัฐบาลว่ารัฐบาลเนี่ยจะเพิ่มภาษีหรือว่างบประมาณขาดดุลเกินดุลมันเป็นเรื่องการเงินในประเทศไม่ได้เป็นเรื่องของการเงินระหว่างประเทศข้อนี้จะโดนหลอกตัดทิ้งจำไว้เลย คำว่าการคลังหมายถึงการเงินมันเรื่องของรัฐบาล เป็นเรื่องการออกนโยบายของรัฐบาลเนาะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเงินในประเทศแต่โจทย์กำลังพูดถึงอะไรระหว่างประเทศข้อนี้ตอบชัดสุดคือข้อ2เพราะว่าเวลาเปิดค้าเสรีครับมันแปลว่าต่อไปนี้เศรษฐกิจเรากับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันจะผูกกันไปหมดเลยงั้นถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจเขาดีเราก็จะดีตามแต่เศรษฐกิจเขาไม่ดีเราก็จะไม่ดีตามมันจะเป็นผลกระทบแบบโดมิโนอ่ะมันเป็นระบบเศรษฐกิจแบบเปิดพอมันกระทบกันหมดเนี่ยเห็นไหมว่ามันก็จะเกิดความผันผวนคำว่าผันผวนมันแปลว่าผวนไปทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดีก็ได้มันคาดการณ์ยากมากขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจมันพึ่งพากันไปหมดเนาะข้อนี้ตอบข้อที่2นั่นเองครับ ข้อ26ครับ ตลาดนี้มีอุปสงค์เป็นลบความชันเป็นลบเป็นตลาดที่สามารถทำให้เกิดกำไรในระยะยาวและตลาดเพราะว่าตลาดนี้มีกำแพงอุปสรรคที่กีดกันไม่ให้ผู้แข่งรายอื่นเข้ามาได้อุ๊ยชัดเจนมากทุกคนเห็นคำนี้ไหม มีกำแพงมีอุปสรรคไม่ให้ผู้อื่นเข้ามา ได้แสดงว่าตลาดนี้เนี่ย ชัดเจนเลยว่าเป็นไงเอ่ยมีตลาดแบบแสดงว่าคนเข้ามายากถูกไหมการเข้าออกตลาดสามารถทำได้ยากมากๆเลยใช่ไหมกูตัดหนึ่งก่อนแข่งขันสมบูรณ์ แข่งขันสมบูรณ์แล้วก็กึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดเนี่ยสองตลาดนี้เป็นตลาดที่ผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยเขาบอกว่าเข้าออกตลาดได้อย่างเสรีคำว่าเข้าออกตลาดได้อย่างเสรีแปลว่า คือใช้ทุนไม่มากสามารถมาเปิดหน้าใหม่ได้ง่ายไม่มีกำแพงและอุปสรรคอะไรมาขัดขวางมากสักเท่าไหร่ แต่ว่าแสดงว่าไม่ตรงกับโจทย์ตัด1กับ5ทิ้งตัดอีกนะทุกคนคุณตัด3ด้วยตลาดกึ่งสมบูรณ์ไม่มีให้เรียนใส่มาให้ช้อยเต็มเต็มใช่ไหมล่ะเหลือ2กับ4ครับ ตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์นี่โอ้มันกว้างมากเลย มันกว้างมากนะตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันหมายถึงตลาดผูกขาดก็ได้ ตลาดผู้ขาย น้อยรายก็ได้แล้วก็ตลาด กึ่งแข่งกึ่งผูกก็ได้มันกว้างมากข้อนี้ฟิกไปเลยฮะเพราะว่านี่ไงกำแพงอุปสรรคมีเจ้าเดียวผู้อื่นเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมผูกขาดเลยเนี่ยเจ้าเดียวล้วนๆตอบข้อที่4นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่27ข้อใดไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดการขาดดุลการค้า คำว่าขาดดุลการค้าแปลว่า อะไรแปลว่านำเข้า มากกว่าส่งออก เห็นไหม ทำให้มูลค่าเงินน่ะจากการส่งออกมันได้น้อยมากเราเสียเงินไปให้ชาวต่างชาติเยอะมาก นะครับ มาดูกัน ข้อ1ทำงบประมาณขาดดุลไม่เกี่ยวกับงบประมาณครับตัดทิ้ง แล้วก็ อัตราเงินเฟ้อของประเทศสูงกว่าประเทศคู่ค้าเขาว่าอัตราเงินเฟ้อแปลว่าอะไรแปลว่า โห ของแพงมาก พอของแพงมากช่วยกันคิดพอของแพงแสดงว่าของในประเทศแพงมากคนก็เลยไปซื้อของเมืองนอกสิใช่ไหม คนก็เลยไปซื้อของนอกอันนี้ยิ่งขาดดุลเลยใช่ไหม ยิ่งขาดดุลแสดงว่าข้อ4เป็นสาเหตุโจทย์ถามไม่ใช่ แสดงว่าข้อ4เป็นสาเหตุถ้าประเทศไทยเงินเฟ้อมากๆกว่าประเทศคู่ค้าซื้อของเมืองไทยแพงมากเขาว่าเงินเฟ้อแปลว่าของแพงนะฮะคนก็เลยไปซื้อของเมืองนอกอันยิ่งขาดดุลนะ นำเข้าเก่งเลยคราวนี้ ส่วนข้อ1เนี่ยทำไมข้อ1ตัดทิ้งเพราะว่านักเรียนครับงบประมาณขาดดุลเนี่ย งบประมาณขาดดุลเนี่ยแปลว่าตอนรัฐบาลเป็นไง รัฐบาลจ่ายออกเยอะมากถูกไหม จ่ายไปให้ประชาชนเยอะมากทำให้ประชาชนมีเงินมาก เคสที่ทำให้ประชาชนมีเงินมากพอประชาชนมีเงินมากประชาชนก็เลยไปซื้อของ ได้มากซึ่งอาจจะรวมถึงการไปซื้อของเมืองนอกด้วยนะ เขาจะมีเงินไปซื้อของเมืองนอกเยอะมากขึ้นด้วยนะอันนี้ก็ยิ่งขาดดุลอันนี้ก็ยิ่งขาดดุลเหมือนกันตัดทิ้งโอเคเบ้าตัด1ตัด4เพราะยิ่งขาดดุลทั้งที่ ดูข้อที่3ลดภาษีนำเข้าโอ้ยิ่ง happy เลยลดภาษีนำเข้างั้นของเมืองนอกก็เข้ามาขายในเมืองไทยแบบไม่เสียภาษีของเมืองนอกของนอกก็เลยราคาถูกเลย ใช่ไหมของเมืองนอกก็ยิ่งราคาถูกเลยเพราะไม่ต้องเสียภาษีเราไปลดภาษีเขาไงงั้นแปลว่าเราก็ยิ่งซื้อของเมืองนอกสินะ ยิ่งขาดดุลเหมือนกัน ตัดทิ้ง เหลือ2กับ5ข้อ5น่าจะชัดสุดแล้วนะการประกาศและการควบคุมสินค้านำเข้าแปลว่าห้ามนำเข้าสินค้าต่อไปนี้ถูกไหมห้ามนำเข้าห้ามก็คือห้าม อารมณ์แบบว่าห้ามนำเข้าเลยอ่ะอันนี้คือห้ามการนำเข้าเลยอ่ะแปลว่าหนูก็จะซื้อของเมืองนอกไม่ได้แล้วใช่ไหม นี่มาดูช้อย2ก่อนสิช้อย2บอกว่าดำเนินนโยบายการเงินแบบเข้มงวดคำว่าดำเนินนโยบายการเงินแบบเข้มงวดแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ปล่อยกู้ ไม่ปล่อยกู้ มันก็ทำให้คนมีเงิน ทำให้ประชาชนมีเงินน้อยถูกไหมฮะ ประชาชนมีเงินน้อยจริงๆจะบอกว่าข้อ2ก็น่าตอบนะทำให้คนมีเงินน้อยคนก็เลยอาจจะไม่ซื้อของเมืองนอกใช่ไหมเพราะว่าเงินมันน้อยใช่ไหม ส่วนข้อที่5อันนี้ประกาศควบคุมเลยว่าห้ามนำเข้าจริงๆข้อ5ก็ช่วยข้อ2ก็ช่วยแต่ข้อไหนมันแบบ มันไม่มันสุดๆเลยอ่ะ ข้อ5เนี่ย ข้อ5นี่คือห้ามนำเข้าไปเลยแปลว่าก็จะ ระงับการขาดดุลเลยนะก็คือก็นำเข้าไม่ได้แล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะช่วยแก้ปัญหาการขาดดุลแต่ข้อ2ครับถึงแม้ว่านโยบายการเงินแบบเข้มงวดไม่ปล่อยกู้คนมีเงินน้อยแต่ถ้าคนอยากจะซื้อสักอย่างและยังปล่อยให้สินค้านำเข้ายังไหลเข้ามาได้เรื่อยๆเนี่ยและคนก็ยังอยากซื้ออยู่เนี่ยมันก็ยังซื้อได้อยู่นะคือข้อที่2มันก็ยัง ก็คือยังมีโอกาสทำให้เกิดการขาดดุลได้อยู่แต่ข้อที่5นี่คือมันระงับไปเลยงั้นข้อ5เนี่ยมันจะตัดวงจรการนำเข้าสินค้าได้มากกว่าข้อที่2นะครับข้อนี้ตอบข้อที่5เองครับต่อมาข้อที่28มาระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมและก็แบบสังคมนิยมต่างกันมากสุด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 ในเรื่องใด ตอบเลยง่ายๆทุนนิยมก็คือแคร์ใครแคร์เอกชนเอกชนเป็นเจ้าของใช่ไหมแต่สังคมนิยมเนี่ยแคร์รัฐรัฐเป็นเจ้าของทุกอย่างดังนั้นการถือครองทรัพย์สินนี่แหละคือตัวต่างเลยเอกชนเป็นเจ้าของอันนี้คือรัฐเป็นเจ้าของเนาะตอบข้อ1ครับส่วนข้ออื่นนี่เฉยๆอ่ะมันก็ไม่ได้เคลียร์อย่างชัดเจนนะ ต่อมาข้อที่29ครับข้อใดกล่าวถึงทัศนะของนักเศรษฐศาสตร์ต่อความหมายของคำว่าต้นทุนการผลิตข้อนี้แปลตามตัวต้นทุนการผลิตคืออะไรตอบเลยคือข้อที่5คือค่าใช้จ่ายที่มาจากการผลิตสินค้า นี่คือแปลตรงตัวนะ มันไม่ใช่ค่าตอบแทน โอเคไหม นะครับแล้วก็มันไม่ใช่ค่าเสียโอกาสที่เกิดจากการไม่ได้เลือกช้อยนั้น อ่ะโอเคต่อมาข้อที่30หลักการของสหกรณ์และหลักการของพอเพียงสหกรณ์เคน1พอเพียงเคน2มีความสอดคล้องกับหลักการข้อใดมากที่สุด มาข้อนี้มาดูดีกว่าจริงๆพอเพียงหัวใจของเขาก็คือต้องการให้คนเองครับสามารถที่จะพอเพียงเพียงพอก็คือพึ่งพาตัวเองได้นะหลักๆคือพึ่งพาตัวเองได้สามารถยืนบนลำแข้งตัวเองได้ใช่ไหมอ๋อไม่มากไปไม่น้อยไปยืนบนลำแข้งตัวเองได้อันจริงๆหลักการของมันคือการพึ่งพาตัวเอง ยืนบนลำแข้งได้สหกรณ์เนี่ยก็เน้นเรื่องของการพึ่งพาตัวเองเหมือนกันแต่ว่าเป็นการพึ่งพาตัวเองในระดับกลุ่ม ระดับชุมชนถูกไหมช่วยกันอันนี้คืออารมณ์แบบช่วยกันเพื่อจะได้พึ่งพากันได้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาถามว่าสอดคล้องมาดูข้อที่สอดคล้อง ตัดหนึ่งทิ้งนะเพราะว่าข้อหนึ่งเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นชุมชนเดียวกันก็ได้ โหดจังเลยแล้วก็ตัดข้อนี้เหมือนกันชุมชนเห็นไหม ตัดทิ้งมาเลยแล้วก็ตัดข้อที่4ด้วยจริงๆตัด1 2 4ไปเลยเพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันไม่ได้พูดแค่ชุมชนไงคนเดียวทำก็ได้ใช่ไหมคนเดียวทำก็ได้นะครับเหลือ3กับ5จริงๆถ้าตรงสุดแหละก็คือข้อที่5เลยนี่ไง keyword มันชัดมากพึ่งพาตัวเองเนี่ยมันคือหัวใจของทั้งคู่นะส่วนข้อ3อ่ะหลักประชาธิปไตยอันนี้มันคือหลักบริหารของสหกรณ์อย่างเดียวนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้พูดเรื่องตรงนี้แบบเป๊ะๆนะ ต่อมาข้อที่31มาประวัติศาสตร์แล้วครับการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยในข้อใดผู้ที่ศึกษาจะค้นคว้าข้อมูลจากเอกสารบันทึกการเดินทางชาวต่างชาติ ได้ดีกว่าพงศาวดารพงศาวดารเป็นหลักฐานที่บันทึกเรื่องราวเฉพาะกษัตริย์ราชสำนักซึ่งคิงยุคหลังก็ให้เขียนเรื่องราวคิงยุคก่อนหน้านี้อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเรื่องราวของพระราชพงศาวดารเกี่ยวข้องกับกษัตริย์อย่างเดียว ส่วนอันเนี้ย คิดว่าเขาจะมาเขียนเรื่องราวของกษัตริย์ได้ไหมไม่ได้อยู่ในวงในขนาดนั้นใช่ไหมครับเราก็ตัดทิ้งไปเลยนี่อันนี้คือเรื่องราวของกษัตริย์ใช่ไหมการบูรณะนี้ก็เป็นงานของกษัตริย์ บริหารราชการแผ่นดินนี่ยิ่งแล้วใหญ่กษัตริย์จ๋าเลยนะฮะส่วนข้อที่5การก่อสร้างพระนครก็จะเป็นไปตาม รับสั่งของกษัตริย์ข้อนี้ตอบข้อที่3การใช้ชีวิตอยู่กินแต่งกายวัฒนธรรมชาวบ้านอันนี้แน่นอน ชาวต่างชาติมันเห็นแล้วเขาก็ record ได้เลยนะฮะต่อมาข้อที่32จังหวัดใดไม่ปรากฏร่องรอยของตามพรลิงตามพรลิงคืออาณาจักรนครศรีธรรมราชนครศรีธรรมราชอยู่ตรงภาคใต้ ใช่ไหมใกล้จริงๆข้อนี้แค่ดู area ครับว่านครศรีใกล้ใครบ้างนครศรีใกล้สุราษฎร์ ตัดนครศรีก่อนเลยอันดับแรกโอเคไหมนั่นคือ center ใช่ไหมแล้วก็ใกล้กับสงขลาพัทลุงตอบข้อที่5ระนองระนองอยู่ไหนระนองอยู่นี่ คนละ area กันเลยเนาะต่อมาสาย13ครับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนะครับ มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับบรมนาถบพิตรทรงครองราชย์ครบ70ปีในพุทธศักราช2559ซึ่งถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดของไทยขณะเดียวกันพศนี้เนี่ยกษัตริย์พระองค์ใดในโลกที่ครองราชย์ยาวนาน70ปีด้วยอ่ะเป็นความจำนะตอบข้อที่2เลยนี่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งราชอาณาจักรนะครับต่อมาข้อ34ครับเหตุการณ์ใดที่ทำให้รัชกาลที่5ทรงสถาปนา สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถให้เป็นผู้สืบราชการแทนนี่นนอันนี้คือเหตุการณ์นี้เลยตอบอันนี้ความจำคือการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่2ครับครั้งที่1โทษครั้งที่1ครับถ้าครั้งหนึ่งครั้งที่2ของท่านเนี่ยไม่เหมือนกันนะแต่ถ้าครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือไปประพาสยุโรปเพื่อที่จะไปดูงานแล้วก็สร้างฐานะของกษัตริย์ให้เทียบเท่าตะวันตก อย่างนั้นก็คือไปประพาสที่รัสเซียด้วยใช่ไหมครับส่วนประพาสรอบ2เนี่ยคือไปรักษา ร่างกาย รอบแรกอันนี้คือรอบแรก เขียนก่อนนี่คือรอบ1และนี่คือรอบ2ต่างกัน10ปีนะครับต่างกัน10ปีรอบแรกก็คือพระบรมราชินีนาถเป็นผู้ราชการแทนส่วนถ้ารอบ2คือเจ้าฟ้าวชิราวุธนะครับเป็นผู้สำเร็จราชการแทนเนาะตอบข้อ1ครับ35มาความสำคัญของจดหมายเหตุลาลูแบร์ลาลูแบร์นี้ ฝรั่งเศส ดังนั้น เห็น choice ปุ๊บเป็นไง จดหมายเหตุบันทึกเลยจดหมายเหตุนี้ความพิเศษคือมีเรื่องของเวลาและไทม์ไลน์ชัดเจนเพราะเขาจะลงวันที่ใช่ไหมบันทึกณบัดนั้นนั่นเป็นหลักฐานชั้นต้นตัดหนึ่งทิ้ง ตัดหนึ่งทิ้งไปเลยเป็นชั้นต้นชั้นต้นตัดสี่ไปด้วย ชั้นต้นอันนี้เหลือ3 choice นะมาดูต่อ ข้อ2มันต่างตรงที่ว่าโอ้โหเรื่องราวของกษัตริย์อยุธยาเฮ้ย417ปีเลยเหรอนานไปไหมลาลูแบร์แค่เข้ามาช่วง ความสัมพันธ์ฝรั่งเศสเองนะใช่ไหมครับก็คือช่วงเสด็จพระนารายณ์มหาราชเนาะ ดูต่อ เหลืออะไรเหลือ3กับ5 3วิถีชีวิตชาวฝรั่งเศสไม่น่าใช่อ่ะเขาน่าจะมาบันทึกวิถีชีวิตคนไทยหรือเปล่าใช่ไหมครับตอบข้อที่5เองครับ36มา ข้อใดเป็นความหมายอาหรับสปริงได้ถูกต้องอาหรับสปริงอันนี้ความจำเลยมันคือเหตุการณ์ที่เกิดการประท้วงของการผูกขาดอำนาจของผู้ปกครองโลกอาหรับแล้วก็เริ่มต้นที่ตูนิเซียหลายๆประเทศก็เหมือนพยายามต่อสู้แล้วเห็นตูนิเซียเป็นโมเดลแล้วก็ทำตามกลายเป็นว่าภูมิภาคต่างๆในโซนนี้ก็เริ่มแบบว่าต่อสู้ตามไปด้วยเหมือนอาหรับสปริงเป็นการแบบว่าเบิกบานเติบโตของประชาธิปไตยที่อยู่ในเขตโซนนี้เองครับต่อมาข้อที่37การล่าอาณานิคมของชาวตะวันตกไม่ส่งผลกระทบ ต่อชนพื้นเมืองในเรื่องใด แน่นอนอาณานิคมเป็นเมืองขึ้นถูกใช้ทรัพยากรและเป็นตลาดแล้วก็ชนพื้นเมืองเนี่ยเริ่มติดต่อระหว่างกันโดยใช้ภาษาถิ่นเพราะว่าเวลาตะวันตกมาปุ๊บบังคับให้ใช้ภาษาอังกฤษบังคับให้ใช้ภาษาของตะวันตก แล้วก็แนวคิดชาตินิยมก็เริ่มเข้ามากระจายในอาณานิคมมากขึ้นเพราะว่าพอมันโดนกดขี่ร่วมกันเนี่ยชาวอาณานิคมก็จะเริ่มรู้สึกว่าต้องสู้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 ตะวันตกไงอันความรู้สึกความเป็นชาตินิยมก็เริ่มเกิดขึ้นรักตัวเองรักท้องถิ่นเพื่อจะสู้กับตะวันตกใช่ไหมแค่การตะวันตกเวลาเข้ามายึดเนี่ยเขาก็เอาพวกการศึกษามาสอนด้วยนะเปิดโรงเรียนสอนเรื่องชาตินิยมเสรีภาพ เสมอภาคมันก็เลยกลายเป็นแรงกระเพื่อมให้เกิดความรักชาติแล้วก็ต่อสู้อิสระมากขึ้น เหลือ1กับ5เหลือ1กับ5 ข้อนี้ตอบข้อ1เลย โจทย์ถามว่าไม่ส่งผลชนพื้นเมืองยอมรับวัฒนธรรมตะวันตกว่าเจริญกว่าตนจริงเหรอไม่อันนี้เป็นความคิดของตะวันตกคิดเองนะชนพื้นเมืองไม่ได้คิดแบบนี้ชนพื้นเมืองถูกบีบบังคับให้ต้องยอมรับวัฒนธรรมตะวันตกใช่ไหมตามแนวคิด White Man Burden ข้อที่5ชนพื้นเมืองยอมรับสหภาพว่าตัวเองมีสหภาพที่ต่ำกว่าอันนี้ใช่ต่ำกว่าแน่นอนเพราะว่าตะวันตกมาบังคับแล้วก็ทวีตว่าเขาเป็นพลเมืองชั้นที่2 get เนาะ ตอบ1ครับ38นักวิทยาศาสตร์คนใดที่สนับสนุนแนวคิดดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลอันนี้คือเป็นคนแรกเลยที่พูดเรื่องนี้แล้วก็สะเทือนวงการศาสนาจักรมากๆถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวิทยาศาสตร์คนนั้นคือนิโคลัสคอเปอร์นิคัสครับนี่แต่ว่าความคิดของเขาได้เสนอว่าวงโคจรเป็นวงกลมซึ่ง ของจริงเป็นวงอะไรนะวงรีใช่ไหมคนที่มาแก้คือโยฮันเนสเคปเลอร์คนที่มาแก้บอกว่ามันวงรีและจากนั้นพอเจอกล้องโทรทัศน์โดยกาลิเลโอถ่ายเจอดาวนู่นดาวนี่ดาวนั่นกันไปหมดเลยยิ่ง support แนวคิดระบบสุริยะจักรวาลเข้าไปอีกนะฮะ โอเคต่อไปข้อที่39ครับข้อใดไม่ใช่แรงผลักดันที่ทำให้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมไม่ใช่นะไม่ใช่ การเพิ่มประชากรใช่คนก็เข้ามาเป็นแรงงานในเมือง ข้อ2การค้าขยายตัวมากขึ้นทำให้ออเดอร์สินค้ามากขึ้นใช่ไหมก็ยิ่งใช่ก็รีบผลิตสินค้าเลยนะ แล้วก็ข้อที่4การออกเรือทะเลเนี่ยทำให้ ไปขยายดินแดนแล้วก็ไปเจอตลาดใหม่ๆแล้วเขาก็ออเดอร์ตลาดออเดอร์สินค้าจากตะวันตกก็ยิ่งต้องรีบผลิตสินค้าเข้าไปอีกนี่ก็ใช่ แล้วก็วิทยาศาสตร์ทำให้เครื่องจักรเติบโตมากๆเลยก็ยิ่งใช่ข้อนี้ตอบข้อ1ข้อ1เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนะความมั่นคงและเสรีภาพทางการเมือง ทำให้ชนชั้นกรรมาชีพเข้ามามีบทบาทไม่ใช่ละ คนที่เข้ามามีบทบาทจริงๆอ่ะคือนายทุน เพราะคนตั้งโรงงานคือนายทุนแล้วนายทุนก็ไปกดขี่กรรมาชีพอีกทีหนึ่งด้วยนะ นะและจริงๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักการเมืองหรือผู้ที่มีอำนาจทางการเมืองนะได้มาเป็นนายทุนนะฮะอันข้อนี้มันผิดตรงคำว่ากรรมาชีพนั่นเองครับ ข้อสุดท้ายครับข้อ40ครับข้อใดไม่ใช่นโยบายของโจไบเดนครับมาดูกันนะ ไม่ใช่นะไม่ใช่ข้อ1ใช่เป็นนโยบาย Buy American ก็คือส่งเสริมให้คนอเมริกันเนี่ยซื้อของในประเทศอันนี้คือเหมือนกับ ซื้อของเหมือนกันไทยทำไทยใช้ไทยเจริญเนาะซื้อของในประเทศอันนี้ใช่แล้วก็อเมริกา must lead again อเมริกาจะกลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งนี่อันนี้ก็ใช่นะครับใช่แล้วก็อีกอันนึงคือข้อที่4ครับ Build Back Better อันนี้คือส่งเสริมการผลิตที่ใช้แรงงานของคนอเมริกากันเอง ส่งเสริมให้มีการใช้แรงงานอเมริกาอันนี้ใช่แล้วก็ข้อที่5นโยบายกลับไปสู่การเป็นภาคีใน Paris Agreement ก็คืออันนี้เป็น agreement เกี่ยวกับการลดโลกร้อนนะ ซึ่งช่วงก่อนหน้านี้ช่วงยุคโดนัลด์ทรัมป์มาได้ปฏิเสธได้ออกจาก Paris Agreement ไม่ยอมอยู่ในสัญญาลดโลกร้อนตอนหลังโจไบเดนก็กลับเข้าไปเซ็นใหม่เพราะมองว่ามันเป็น สิ่งที่ชาวโลกต้องการนะเราต้องช่วยกันเนี่ยข้อที่ตอบข้อที่ 3 ครับ Make America Great Again อันนี้คือเป็นนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองครับข้อที่ตอบ 3 ครับอ่ะเป็นไงบ้างข้อสอบทั้งหมดที่ได้เห็นเนาะอย่าลืมทบทวนบทเรียนเยอะๆครับแล้วก็ลองทำโจทย์บ่อยๆทำโจทย์เก่าเยอะๆครับช่วง 5 ปีล่าสุดเนี่ยจะช่วยหนูได้มากมันจะเห็นเลยว่าข้อสอบหลักๆออกเรื่องอะไรเป็นเรื่องใหญ่ๆเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโจทย์ครับที่ข้อสอบเข้ามาลายชอบออกบ่อยๆซึ่งอยากบอกว่าหนูคนเวลาทบทวนบทเรียนเนี่ยอย่าลืมทำโจทย์ย้อนหลังนะครับสัก 5 ปีล่าสุดเนี่ย key ของมันเนี่ยจะวนมาเป็นโจทย์บ่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกลับมาติดตามกันใหม่ในซีซั่นหน้านะครับวันนี้ลากันไปก่อนโชคดีทุกคนครับสวัสดีครับ